สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องแซ่บซ่าพากินครับผม วันนี้ผมกับน้อง
ไอคิวครับ
ไอคิวจะพามาท่านผู้ชมมากิน ปลาหมึกหมึกอะไรคิว
ปลาหมึกโวยวาย
ปลาหมึกโวยวายกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผม ก็จะมีขนมจีนด้วยนะครับ ขนมจีนแล้วก็สาหร่าย
อะไรพวง
สาหร่ายองุ่นครับผม ผักสลัดแล้วก็ถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูเลยนะครับ ว่าจะอร่อยแซ่บซ่าแค่ไหน มากินกันเลยครับ มากินเลย
ให้ทำ ปลาหมึก
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมาก ขอลองดูสิ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผม มาเลยครับ รสชาติดีมาก อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
นี่
สาหร่ายองุ่น สาหร่ายองุ่นกรอบมาก คิวลองเอา ขนมจีนใส่กับสาหร่ายดูนะ อร่อยมากเลยนะคิว
ลองกินบ้าง
แล้วรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเน้นๆ แซ่บ
มีสาหร่ายพวง
กินผักน้ำแล้วกินผักสลัดหลายๆ สลัดกรอบๆ
ครับ
เดี๋ยวพ่อทำให้ ใส่ ขนมจีนแล้วก็ ใส่สาหร่ายนิดนึง แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นไง
อืม
อร่อยมาก รู้สึกว่า ปลาหมึก โวยวายกับน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้กับผักสลัดจะเข้ากันได้ดีมากเลยเนาะ
ใช่เข้ากันได้ดีมาก
เข้ากันได้ดีแล้วก็มีสลายด้วยสลายองุ่น ลงตัว นี่ดูนะครับ ขนมจีน แล้วก็ สไลด์องุ่น น้ำจิ้มซีฟู้ด ราด ไหนลองยกขึ้นให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
แล้วก็ม้วนๆ
คำใหญ่มาก
อีก
กินเลย คำใหญ่ๆโตๆ แล้วก็ตามด้วยปลาหมึก ปลาหมึกนี่ตัวพอดีคำเลยนะครับตัวไม่ใหญ่มาก อร่อย โอเค ขนมจีนด้วย มาครับ อร่อยมาก
อืม
เมนูปลาหมึกไวๆวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากแต่เผ็ดนิดหน่อย
อร่อยมากแต่เผ็ดนิดหน่อยพอกินได้ไหม
พอกินได้แล้วก็ถั่วฝักยาวคือมันจะมีความกรอบๆนุ่มๆ
ถั่วฝักยาวกรอบๆนุ่มๆครับผมสำหรับเมนูปลาหมึกไวๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้อร่อยมากครับปลาหมึกนี่ก็จะให้เป็นรสชาติกรอบๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็หวานนิดๆว่าลงตัวกันมากครับกับสาหร่ายองุ่นแล้วก็ขนมจีนผักสลัดวันนี้อร่อยมากครับผม ผมกับน้องไอคิววันนี้
ขอตัวลาไปก่อนครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับผมก่อนจากไป ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องไอคิวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องไอคิวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย